อืมถ้าเราบอกว่าเนี่ยเฮ้ยก็เนี่ยคุณคิดราคามาแล้วอ่ะยี่สิบล้านเนี่ยก็เห็นเห็นอยู่อ่ะ เออ เขาคิดเงินเพิ่มได้ไหม ตามกรอบของสัญญา คิดได้ไหม ได้ เขาจะพูดยังไงก็ได้ว่าเขาคิดมาแล้วหรือไม่คิดมาแล้วเพราะฉะนั้นการคิดมาแล้วหรือการคิดยังไม่ได้คิดมาไม่ใช่สาระสำคัญของตอนนี้แล้ว ตอนนี้สาระสำคัญอยู่ที่ว่าเอกสาร ไม่ได้รวมอยู่ในสัญญา ตัวเอกสารบอกว่าไม่ได้รวมแล้วก็ไม่ได้คิดมาตัวเอกสารบอกว่าไม่ได้คิดมา ถูกไหมครับเพราะว่าเอกสารมันไม่ได้รวม ขอบเขตงานมันไม่มีงานส่วนนี้ขอบเขตงานมันยังไม่ได้เปลี่ยนขอบเขตงานตามสัญญามันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น insulated glass เลยมันยังไม่ได้เปลี่ยนมันยังเป็น heat strength อยู่ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ ใน บี โอ คิว ไม่ใช่สาระสำคัญแล้วนะครับ บี โอ คิว เมื่อเซ็นสัญญาแล้วใน บี โอ คิว ปรากฏด้วยอะไรบ้างครับ เนื้องาน แล้วอะไรอีกปริมาณ อะไรอีก ราคาต่อหน่วยถูกไหมครับราคาต่อหน่วยนะครับราคาด้วยราคารวมอะไรก็ด้วยก็ตามเนี่ยนะครับ ปริมาณเราเอามาใช้ไหม ปริมาณเราเอามาใช้ไหมในระหว่างสัญญา ปริมาณเราเอามาใช้งานปริมาณกับราคาต่อหน่วยอะไรสำคัญกว่ากัน โอ้ใช่ ใช่ไหมครับสัญสัญญาเราเป็นสัญญาประเภทไหน
คำสั่ง
ใน บี โอ คิว มีอะไร มีปริมาณใช่ไหม กับราคาต่อหน่วย ปริมาณเกี่ยวข้องไหม ตอนหลัง
ไม่เกี่ยว
อืม ปริมาณเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวแล้วมั้ง
ไม่เกี่ยวมันจะเซ็นสัญญาเกี่ยว
เออ รับสั่งแปลว่าอะไร
ใช่
ทำตาม
รูปแบบและรายการ
เออ ทำตามแบบและรายการใช่ไหมครับ ราคา ราคารวมตาม บี โอ คิว ใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นถ้าในแบบ ในแบบ มีแอร์ สี่ตัว บี โอ คิว สองตัว ทำกี่ตัว
สี่
เออทำสี่ใช่ไหม ถ้าในแบบถ้าใน บี โอ คิว มีไม่มีเลย ทำกี่ตัว
สี่
ทำกี่ตัว
สี่
สี่ ใน บี โอ คิว มีสิบตัวทำกี่ตัว
สี่
สี่ เพราะฉะนั้นปริมาณเอามาใช้ไหม
ไม่ใช่
โอ้เห็นไหมไม่ได้ไม่ได้ใช้นะปริมาณใน บี โอ คิว ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เออถ้า สั่งเพิ่มเพิ่มแอร์ สองตัว เอาอะไรมาใช้
ราคา
ราคาต่อหน่วย เอาราคาต่อหน่วยมาใช้เอา unit price มาใช้อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหม บี โอ คิว เมื่อเป็นสัญญาแล้วเอาอะไรมาใช้ ราคาต่อหน่วยมาใช้แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ไปรื้อฟื้นประวัติศาสตร์สองอย่างหนึ่งคือว่าที่ปูบอกก็คือหรือว่าเขา เขารับเอกรับเอกสารไปหรือเปล่าใช่ไหมเมื่อกี้บอกใช่ไหมครับมันรับกับไม่รับมีผลไหม ไม่มีผล เขารับไปแล้วก็ได้นะ เออเขาคิดมากับไม่คิดมามีผลไหม ก็ไม่มีผล ถูกไหมครับไม่มีผล ไม่มีผลแปลว่าเขาก็คิดงานเพิ่มได้ไหม ได้ กรณีแบบนี้เขาคิดงานเพิ่มได้นะครับเขาคิดงานเพิ่มได้ สาเหตุของปัญหาที่เขาสามารถคิดเงินเพิ่มได้เพราะเราไม่ได้รวม เอกสารเข้าไปถูกไหมครับการคิดเงินเพิ่มเนี่ย งาน งานเพิ่มเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วงานเพิ่มวัตถุประสงค์เจ้าของโครงการเปลี่ยนแปลงไป เจ้าของโครงการเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนรสนิยม หรือว่ามีการเปลี่ยนแบบหรืออะไรทำนองนี้หลายๆเรื่องที่จะเป็นงานเพิ่มแต่ปรากฏว่างานเพิ่มรายการนี้เกิดขึ้นจากอะไร ความบกพร่องของ consult
สี่
เออเนี่ยเพราะฉะนั้น อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าเอกสารสัญญาไม่ได้รวมงานส่วนนี้ไว้นะครับ แล้วสิ่งที่มันคิดเงินเพิ่มได้มันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นจาก consult ไม่ได้รวมเอกสารเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้รวมเอกสารเข้าไปเป็นปึกนี่ตายเลยนะ ตายเลยนะบันทึกประชุมต่างๆที่มีการชี้แจงแบบ แล้วไม่ได้เป็นเอกสารสัญญาเนี่ยเสร็จเลย การชี้แจงแบบการชี้แจงทุกสิ่งทุกอย่างในวันนั้นหมดค่าเลย นะครับ บางทีงานเอกชนเนี่ยงานเอกชนบางทียังคุยกันรู้เรื่อง เออถ้าเป็นงานราชการเป็นแบบนี้ปุ๊บ ไม่แล้ว ไม่เกี่ยวแล้วงานราชการไม่คุยแล้ว เออแล้วบางทีอาจจะถูกฟ้องย้อนกลับมาที่ consult ด้วยซ้ำไป เพราะถามว่าอย่างนี้ผู้แบบผิดไหม ไม่ผิดนะเนี่ยเพราะผู้แบบส่งแล้วนะเออผู้รับเหมาผิดไหมที่คิดเงินเพิ่มไม่ผิด เหลือคนเดียว เจ้าของผิดอ๋อไม่ใช่
โอเค
consult ผิดใช่ไหม
อ่าโอเค
เออเหลือเหลือเคสเดียวเหลือเหลือเหลืออย่างเดียวนะครับก็จะเห็นว่ากรณีแบบเนี้ย เออก็จะเห็นได้ว่าหลายๆข้อที่เราทำเนี่ยเห็นไหม มันเป็นมันเป็นตัวอย่างที่เรามานั่งคิดกันแค่เราคิดกันในห้องก็ก็ยากพอแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดกันจริงๆก็ มันคงยากกว่านี้อ่ะเพราะว่ามัน ความรู้สึกมันคงมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานเราก็ทำด้วยความรอบคอบจริงๆนะครับทำด้วยความรอบคอบนะครับแล้วยิ่งเราบอกว่า เวลาเรา เอ่อประมูลงานประมูลงานก่อสร้างมันก็เป็นสิ่งที่เรากำลังวางกติกาไว้ในอนาคต ในอนาคตในระหว่างก่อสร้างเพื่อไม่ให้มันมีปัญหา เออ แต่ตอนนี้เรากำลังวางสิ่งต่างๆให้มันมีปัญหาเพราะเราไม่ได้ไม่ได้วางไว้นะครับอืมนะครับเพราะฉะนั้น เอ่ออย่างที่บอกว่าก็ต้องเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้น ทำให้ดีทำให้รอบคอบไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสบาย เพราะเราเรามีสิทธิ์ในการกำหนดกติกาต่างๆตอนช่วงประมูลงานนะครับแล้ววันนี้เนี่ยที่เราทำงานก่อสร้างไปเรื่อยๆจบโครงการหนึ่งไอ้บทเรียนสำหรับโครงการหนึ่งเนี่ยก็ให้มันเป็นประสบการณ์ย้อนกลับมาสำหรับโครงการใหม่ที่เราจะสร้างกฎเกณฑ์หรือทำให้มันดีขึ้นทำให้มันรอบคอบมากขึ้นไอ้อย่างเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง เกิดขึ้นจริง นะครับแต่ไม่ใช่ เคสที่มันเกิดขึ้นจริงคือเคสที่เราลืมเอกสารต่างๆเข้าไปในสัญญา แล้วเอกสารส่วนใหญ่ที่เราลืมส่วนใหญ่ก็คือเป็นเอกสารที่เราชี้แจง แล้วก็สิ่งที่เราทำให้เกิดข้อบกพร่องแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไว้ใจธุรการ หรือเลขานุการโครงการมากเกินไป อืมแล้วไอ้การที่ไว้ใจเนี่ย ไม่ผิดแต่มันผิดที่เราไม่ค่อยรับผิดชอบ เราไม่ได้รับผิดชอบเนี่ยคือสิ่งที่เราผิดเพราะว่างานแบบนี้เป็นงานสำคัญ ที่ไม่ใช่ธุรการเป็นคนทำงานแบบนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ Project Manager หรือว่า หรือว่า Engineer ที่เป็น Senior ที่เข้าไปทำงานเนี้ย เป็นคนที่ต้องทำเอง เป็นคนที่ต้องทวนเอกสารเองกับมือเลย ห้ามให้ใครทำเลยเพราะว่า มันรับผิดชอบกันไม่ไหว เออ นะครับเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งยี่สิบล้านโหยี่สิบล้านนี่ ถ้าเป็นงาน พี พี เอส นี่ถ้าจ้างเขาเดือนละล้านนี่จ้าง พี พี เอส สมมติจ้าง พี พี เอส เดือนละล้านยี่สิบเดือนยี่สิบล้านนี่เป็นโครงการใหญ่เหมือนกันนะ เออแสดงว่า กำลังจะชี้ให้เห็นว่าเป็นมูลค่าที่มากพอสมควรสำหรับสำหรับเรานะในการที่จะรับผิดชอบตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทำผิดตรงนี้ไปเนี่ยการลาออกก็ไม่ใช่การแก้ปัญหานะ <laughs> การที่เราจะแก้ปัญหาอันนี้ได้ก็คือว่าต้องรอบคอบนะครับรอบคอบ อ่ะวันนี้ จะหมดประมาณนี้แล้วเราศุกร์หน้าเสาร์หน้าเราก็จะมีเคสแบบนี้มาช่วยกันคิดแล้วเราก็จะมี ประเมินผลหลังจากที่เรา จบวันเสาร์หน้า ก็จะมีอย่างเงี้ยคล้ายๆแบบเนี้ย เป็น home exam ไป ไม่ใช่ความรู้ทางทฤษฎีไม่มีไม่ต้องเปิดตำรา ไม่ต้องเปิดตำราแค่มาฟังแต่ละวันแล้วจับทัศนคติให้ได้จับวัฒนธรรมองค์กรของ PPS ให้ได้ ก็จะตอบคำถามพวกนี้ได้ สิ่งที่ถามว่าเอ๊ะทำไมว่ามันผิดหรือเปล่าเนี่ยเพื่อให้เรารับรู้ว่าอ๋อแบบนี้ผิดแบบนี้ผิดเราจะได้ไม่ผิด ถ้าเรายังไม่ยอมรับว่ามันผิดมันก็จะไม่เกิดการแก้ไข แทนที่เราจะแก้ไขตรงส่วนนี้กลับกลายเป็นว่าเราจะไปแก้ตัวมากกว่าถ้าเราจะถ้าเราไปเบี่ยงว่าเราไม่ผิดเราก็จะพยายามหาคำตอบเรื่องนี้โดยการแก้ตัวแต่ถ้าเรื่องแบบนี้เรายอมรับว่ามันผิดเราก็จะไปแก้ไขกับสิ่งที่เราจะทำในอนาคตได้นะครับอ่าวันนี้ผมจบแค่นี้มั้ง
ขออนุญาตแจมเคสสามเนี่ยผมว่ามันมันดีนะในกรณีที่ทางนี้ discuss ออกมาในแนวทางที่ว่าขอตัดแล้วประมูลใหม่เนี่ย ผมว่าลูกตามมันมาค่อนข้างเยอะนะหนึ่งก็คือคุณว่ายี่สิบล้านเนี่ยมันจะสูงกว่าไหม ผู้รับเหมารายใหม่เข้ามาเนี่ย ค่า prelim เพิ่มขึ้น ตัวหนึ่ง สองระยะเวลาในการประมูล สามงานที่มันต้องไปสอดคล้องกับ main contractor ใช่ไหมสี่ค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางค่าลิฟต์ tower crane ไฟฟ้า Security ต่างๆสุดท้ายคือโครงการมันจะล่าช้า และที่สำคัญคือในสัญญามันตัดลดงานอย่างนี้ได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่ระบุหรือสงวนสิทธิ์ที่จะลดตรงนี้เนี่ยหนังชีวิตเพราะนั้นอย่างที่คุณนพรัตน์บอกเนี่ยต้นทาง นะครับผมขอแจ้งตรงนี้นิดนึงว่าจะทำอะไรดูลูกตามอีกนิดนึง ลูกตามเกี่ยวมาเยอะมากเลย เมื่อกี้เข้าใจนะว่ามันตัดแล้วสวยหรู แต่ถ้ามันคิดต่อไปอีกสองสามลูกจะเห็นว่า ดอกนี้มันมันหนักเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ คุณนพรัตน์
ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จริงๆเราไม่ค่อยได้ตัดงานนะเราไม่ค่อยได้ไปตัดงานกรณีแบบนี้เพราะว่าตัดงานแล้ว ปัญหาตามมาเยอะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่า main contractor รายนี้จะให้ความร่วมมือกับ sub contractor ที่จะเข้ามาใหม่อีกหรือเปล่าเออมันจะย้อนกลับมาที่ตัวเราเยอะแล้วก็ค่า overhead ค่า จิปาถะ preliminary expense อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นอีกมหาศาลเลยกับการที่ตัดงานในส่วนนี้ซึ่งงานในส่วนนี้อาจจะไม่ใช่ยี่สิบล้านพอตัดออกไปเป็นยี่สิบห้าเป็นสามสิบแล้วแต่ก็จะมูลประมูลได้เท่าไหร่นะและยิ่งพอตอนนั้นเรียกประมูลใหม่แล้วได้ยี่สิบแล้วได้ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าโอ้ทีนี้เกินกว่าตรงนี้แล้วกลายเป็นรู้งี้ใช่ไหมครับ รู้งี้ใช่ไหมครับเราเราไม่ต้องการให้เกิดคำพูดว่าไม่รู้งี้ทำอย่างนั้นรู้งี้ทำอย่างนี้ใช่ก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะรู้งี้ทำอย่างงู้นเพราะฉะนั้นวันที่เราทำก็คือทำให้มันดีที่สุดนะครับคือห้ามลืมแล้วก็ให้ความสำคัญกับมันแค่นั้นเองให้ความสำคัญกับมันมากๆกับการประมูลงาน ให้ความสำคัญเรื่องเอกสารมากๆให้ความสำคัญเรื่องสัญญามากๆเพราะว่าถ้าทำพวกนี้ให้รอบคอบแล้วก็ วางวางกลยุทธ์ไว้อย่างดีเนี่ยมันก็จะทำให้กระบวนการในการควบคุมงานก่อสร้างในระหว่างก่อสร้างแล้วก็หลังก่อสร้างเนี่ย มันก็จะราบรื่นครับ